ป๊าด ต้นหมากม่วงในหน้าเถียงกำลังเป็นดอกพี่น้องเนาะ ดอกยังจุ่มๆ เลย บ่ทันได้บานเด้นี่หั่น เหมาะเลย อยู่ปลายซานพอดี อยู่ทางเทิงเถียงก็กำลังเฮ็ดกิน สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนบ่าย
สบายดี กำลัง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคน ป๊าด พากันกินข้าวบ่ายตลอดเลยช่วงนี้นะ เที่ยงบ่าย เที่ยงบ่าย
กินข้าวเช้าก็ 9 โมงเนาะ
มื้อนี้พบกับเชฟลุงไขนะครับ
อัน เอาน้ำ
เพิ่นเฮ็ดเมนูมัก แล้วก็เมนูถนัด ก้อยปลา
ก้อยปลา
เพิ่นไปตึกในหนองนี่แหละจ้า หนองใกล้ๆ นี่
หนองใกล้ๆ หนองขี้เป็ด
อร่อยมาก
อร่อยมาก เป็ดผสมขี้ให้
ว่ามันก็คิดมาเล่นอยู่โก้
โอ้ย ไปเบิ่งในขี้ลอกๆ อยู่
เออ
ยังลอยบนมือบนคืนมากกลางคืนก็อยู่นะคะ
เออ
ข้างล่าง ข้างล่างมันบ่ได้มียามหนาวมันนะ
เอา
มันมักน้ำเนาะ เป็ดนี่เนาะ อันนี้ผักสดๆ เก็บมาจากสวน
ทันละก็ได้เนาะ เก็บมาแล้วนี่นะ
กินโลดจ้า
ฉันบ่ได้ฉีดยา
เออ กินโลดแล้ว
ฉันบ่ได้
มีหมากถั่ว หมากแตง ผักสลัด ผักชีนี่เลือกเลย
น้ำล้างปลาหั่นเด้ ว่าสิเอาลงไปถอก
มันต้มยังตัวหนึ่งตัวเดียว เป็นห้องบ่แต่น
บ่ได้ว่ามันจะมันไปหลายคน
ตอนนี้กำลังเฮ็ดอยู่ทางเฮือนครัว
เดี๋ยว 12 ที่นั่งเลย แล้วก็ยืนเอาบ่กะ
บัดไปบาดยืนบ่ได้ คนละกายมา 12
กะ 12 ที่นั่ง
อันนี้ต้มเป็ดแต่มื้อเช้านี่
สั่นก็รถหุ่นไดโลด อันนี้ก็บ่เบิด อันนี้ไผก็บ่อยากนั่งเนาะ เอาแม่
ปลา ผักสดๆ
ว่ารถเมล์ 40 ที่นั่ง
โอ้ เว้าเรื่องรถพี่น้องเอ้ย อันนี้ปลา แจ่วขี้ปลาพี่น้อง ต้มหัวปลา แล้วก็ต้มเป็ด ผักสดๆ มาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกัน
พี่น้อง
มา มา
เที่ยงนำกัน สองเทื่อสบายดีครับ
เอาผักหอมน่ะยุบมาห่อนะไหม
มาพี่หรือเปล่าเจ้าน่ะ
มื้อนี้กินสี่ห้าคน
โอ้ย
ลุงเลิศบ่อยู่ เด็กๆ ก็บ่มา
ไปแล้วว่าผักสลัดนะ
เจอยายบุญ ยายบุญมาไปไทย
ลงไปผู้เดียวซื้อยา บ่จักจักเฮือนไผ
แม่นความมันเลย
เป็นหยัง
ซื้อยามาให้แม่
แต่เจ็บแอว เจ็บขา เจ็บแข้ง มันยายงาเฮือนเมียทองดำ
อย่ายังอยู่นะ
ก็เอามาบอกว่าไผกินกระเซา
ได้สุดเลย
จุดนึง10 บาท
แต่ไปต้องเอามาขายกัน
บ่แม่น คนละอันนั้น บ่แม่นเม็ดมันน่ะ
อ้าวเจียวอีเมลไม่ได้เอามาหรอ เจียวดีกว่า
อย่าอันนี้แต่ละคนขาย
บางคนก็ถือคนก็บ่ถือเนาะอย่างบ่คือกันฮะ
จากอันนี้ก็ว่าลูกก็เอามา
คนก็บ่ถือ
ไปกินกระเซา
เจ้า อยากจะเรียกเรื่องของตลาดนี่แหละ
เอาสามชุดอันนี้จ้ะ
ก็ได้สามชุดนะ
30 บาทชุดละ10 บาท
บ่ว่ามันก็บ่ซื้อแหละ แต่เพิ่นมะนาวเขาจะซื้อมาแม่กิน
บ่แพงบ่
เราว่าไปกินกระเซาเหรอวะ
เราก็บ่หลายจัก10ชุดเอาจัก2-3ชุดมันก็พอมาลองมือก่อน
เออ
สิบสุด
บ่
<laughs> บอกผิด
ตับจะแข็งตับ
จัก30 บาท
อืม
กินข้าวบ่ายแซ่บซุมื้อจ้ะ
อืม
แนวกินตอนหิวเนาะ
อืม เดี๋ยวฉันจะยกไปอยู่อันน้องอะ
หมาว่าจะกินข้าวปลาให้เบิ่นยาจะเถอะมั้ง บัดมาบักใจว่าอันลุงว่าให้ลาบปลา ลาบแต่นี่เออ โอ้ยมื้อแรงก็บ่ได้ จูบ่ทันกินข้าวว่าเฮากินแล้วลุงเราบ่ทันกิน
อืม
โอ้ยกูคือขี้ขลาดแต่เด้กูก็อยากข้าว
อืม แซ่บ
เขาเบิ่งเม็ดมันคนละอันนั้นเขาไม่ตอกนะมันมีเม็ดขาวๆนะ
แม่ใส่โออิชิอยู่นี่ มันคืองอแบบ
ตามหาง
บ่ลูกสาวจะถามเฮามื้อเช้าจะว่าอีแม่ใส่แต่เฮาบ่ได้ใส่ดอก
เป็ดจะเป็นหยังจังขานี่
โอ้ย เหลือเปลืองข้าวยังเนาะ2,000 ปี
อืม
ไข่ก็บ่ไข่นะหมอ
เออ มันชุดแล้วกันเนาะเลยนะ
2,000
หากระจกหัวไข่เนาะ
อีหังก็เป็นอีเป็นโรคตาไปแล้วนะ
อืม
จักไข่เลยจักห่วงก่อนก็ให้มาใช่ อืมก็ คือปังนั่นแหละกระโหลกกระโหลกมันก็ปิดเลยมันจะออกแล้ว
แม่ส้มจะเอาไก่ลงมาพักในหันบ่ หึ ให้หลังขอกเป็ดนะเห็นอยู่ กำลังหลังขอกเห็ดอยู่
จะพยายามปัญญามันเสียงห้องยอกยอก
โอ้ยเขาขึ้นไปง่อยซื่อๆก็เป็นตะไต
เขาบ่ทันได้เฮ็ดหยังนะเฮาก็งอย
อืม
เสียคนข้างทำบริษัทคน
อืม
ตาของข่อยเหรอ
แค่หั้นละ
เขาบ่ได้เฮ็ดหยังเขาขึ้นง่อยซื่อๆกะ คนเป็นตะล่มตะตาย
เดี๋ยวมองหันทานอ่อนคือว่า
อ่อนบ่
ติดงานอะไร
ใบกระโดดแกแน่หมูกบแบบนั้นปุ่ง
เดี๋ยวนี้บ่มีแบบกระโดดนะ อึด
นี่ทำบุญเก็บ ไปหาเนื้อ
เนื้ออ่อนๆหนึ่งนะ
แล้วไปหาเนื้อโกะ
นี่บรรยากาศแบบนี้ไปเยี่ยงมือแรง
บ่ลมปานใดเนาะ
เดี๋ยวเรื่อง
คืนนี่ทีนี้ก็ใครอยู่สงัดอยู่คืนนี่
ก็ไม่เชิญก็เอิ้นอุ้ยไปโลด
เปิดไปทางไหน
โอ้ยก็อันเก่าหั่นแหละ
นำทางไปเรื่อย
บ่จะไปนั่งไปทางอายา
ก็คือกันมันตัวน้อยๆนะ
เอาไว้ลงทางนี้ค่อยกว่า
จะไปทางหัวเทียงข้างในมันติดโตตะแปะแน่
อันนั้น
ทางนี้ตัวใหญ่แน่ทางนี้นะ
น้อยๆเขาน่ะ
นี่กะมากอกนี่
เขาก็เอา
มันผาดมัน
จนที่บ่มีตัวเต้น
มันก็จักเนาะ
ก็จะจริง
ไปแล้วไปเยี่ยงซุมือมันคือหยัง
ทางนี้นะแถมมันละโมง
เบิดจริงเนี่ยเขาเอาเบิด
จักแหละประคำมาเพิ่นอุ่นปะวะไปตบหย่องหัวมันนะ
เมื่อคืน
บ่อุ่นเนาะมันหยุดอ่ะ
เสียงหมอลำเรื่องข้างในเมื่อคืน
เครื่องลูกมันตีเขา
ถึงเขาบ่
เที่ยงคืนน่ะเขาหมิด
หมอลำเรื่องมันสดแจ้งเนาะ
แบบนี้บ่ได้เงินมันลงมาตีนอันขอเสียจนแจ้งอย่างได้เงินเขา เขากำลังม่วนไปปิดทันที
เอามันเป็นน้ำ
เที่ยงคืนเขากำลังมันนะ
แม่มันเป็นน้ำไทยบ้านตัวเอง
วันไหนกติกาเขานั่นเลยพวกวงดนตรีเนี่ย
เขาเสร็จจนแจ้งเขาก็ม่วนได้ที่แบบนี้
เห็นว่าพวกตีเขาน่ะมันมีกติกานะเขาไปเรื่อยๆจนแจ้ง
เอาอันก็เขาเพิ่มได้ที่ก็กำลังเมา
ปิดเลย
พอดูคนเดียวท่านสำรองแล้วสิหายเอ็มคอยยามรถคืนดอกได้ที่สิมาเทศอยู่กินพามห้ามไปเขาเก็บร้านนะสมข้าว เก็บตู้เลย
เก็บตู้
สำรองไว้ใจให้
ทั้งนี้นะคือในเครื่องทั้งนี้มันน้ำแข็งกันนี่แหละ
แล้วงานมีกี่มื้อ
เบิ่มเบิ่มลูกมาเนี่ยจักหลุดพวกห่าเลยออกมาจากทาง ทางนาจงปอน
น้ำบ่ปกตินะ ตัวใหญ่เนาะ
ฮอดบ่อุ่นเลยอุ่น
เนี่ยมันโต อุ่นหอดตอนกินเลย
ว่าเป็นปิ้งกาบไม้เลย
เด้อพี่น้อง
บ่วันปิ้งกาบไม้
อุ่นกันหนักไป
ความบ่แซ่บมันนะ
มันแบบจะเอียงเนาะมันกลิ่นมันออกมา เสียดาย
แต่ละอากาศเย็นเลย นี่เสียงรถก็เห่า
จักอยู่ใส่
เสื้อกระข้าม บ้าง เขาก็เรียกหางัว
พอดาวยังมาหางัวขึ้นไป คนลงโคตน ลงไปทางงาน มันเอาแต่ทางเฮียเขาเราขี่รถมาหางัวเรา ไปหางัวกัน
โอ้ขอโทษนะ
งัวเบิดหมูงัวเรา เห็นมัน
เห็นเธอมาหาเรื่อยดอก
เขาบ่ได้เอานะเบิ่งงัวเป็นร้อยนะ
ปีนี้เธอบ่ได้ปลูกยาง
ปลูกมะพร้าว
มาเผาอันก็หามาหางัว
มาขึ้นเพียงหัวเข่า
หญ้าก็แปะ อยู่ก่อนกะหญ้ามาหางัว สู้มันให้งัวกูอยู่ จักเอ้ยมันเกิน
แม่นะกูล้มแม่กูล้ม
เท่านั้นนะ
นั่นแหละใหญ่เตะ
ต้องสินอนก็แล้วมาเชิญ
เราก็ยังแข็งแรงใส่ใจอยู่เนาะได้ แต่ผัวเราจะตายเข้าได้ คนนี้ยื่นกับผู้ชาย
ถ้าเขาอยู่กับไผเดี๋ยวนี้นะ
ผู้ชายตายก่อน
อยู่กับลูกอยู่ห้องกลม แล้วพ่อแม่เขาจะไปทางไหนบ่
ผมกอกอะไรมันขึ้นมาหรอ ไปแล้วมีแจ๊ดเลยเนาะ
ไปก็จักอยู่ใจเนาะ
จะเข้าไปหอดตอนใด เที่ยวหุบลูกหุบเต่าไปนำ
เข้มแห้ง
ไปเฮิงน่ะบ่ได้ดอกคนเฮาน่ะ มันเป็นไปได้ไหม
มันลืมเนาะ มันลืมมันเคยมันไก่เลย
มันสมมติอะมันเก็บเงินเก็บคำ
นั่นแหละเฮิงได้บ่ได้เงิน
โอ้ย
คนร้ายมันหูมันเหลนหรือเปล่า มันแก่แต้มนะ
เข้าไปเข้ามา
คนเราจะปีได้ ข่อยไม่ได้ยังฟังมันข่อยไม่จะไปตึกแห่ ปีน้ำแล้ว พี่เลี้ยงซื้ออยู่ หัวละ200-300ทั้งว่าเขาบ่ซื้อ หัวได้บ่มัก หัวได้มักซื้อ แต่บ่เรียนแนวอื่น
จะไปเลี้ยงงัวจากสีลุง
ว่า เจ็บบอกแป๊บอยู่ของป.3บอกแป๊บฮอนม.5ม.4
ปะก็ไปเรื่อย
7-8ปี
ไปใส่เนาะ
แห่งมาอยู่หมองเก้าได้ง่ายด้วย
อืม
มาอยู่หมองเก้าก็ซิ่ง ง่ายทั้งเทิงง่าย
เจ้ายังบ่ท้อข่อยข่อยได้เมื่อยไปไกลแล้วไปใกล้เมื่อยไปใกล้กับไปไกล
สงสัยสิออกปากซองเบิ่งค่ะ
ว่ามันอมรินทร์เขาไปบ่
เออกับเจ๊เจี๊ยบเห็นเจ๊เจี๊ยบถือกระตา
เขามาแล้วแต่พูดนะ
ไปงมหอย
อืม
มาเอาเงิน
เจ้าไปบุญบ้านบ่เอื้อ
แม่นบ่จ้ะ
เออภาษานั้นต้องคือพุ่นแหละ เออคือมาปลูกเพิ่นอยู่นะครับเนี่ย
ดินเราอยู่หั่น
อืม กี่คือว่าอยู่ในคือนะข้างห้าง
มาซื้อดินหาเด้
อืม
ดูใส่ก็ไปด้วย ไปเนี่ยขี้กันอยู่นี่ใส่กะ
นี่นะ
บ่มีบ่อนอยู่
คืออยู่ข้างหน้าผมตรงหน้าผม
บ่อยากลงทง
เบิ่งแน่ประคามนะกะ
แต่นะครับมาแล้วนี่ แล้วปลูกแถวตะวันตก
ไปเรียกก็กี่พุ่นก็
อืม ยามลมลงรับขี้ฝุ่น
อืม
ยามลมขึ้นวิทย์ไป
ใครเขากำลังเห็ดทางอ่ะ
จะเห็นถอดใส่ละ
เขาที่คนกีดลงมาพี่ไหน กระท่อน
มาทำที่ดักครับ
กระท่อนเงื่อนหมุกจ้อยวิทย์
ยังบ่ได้วิทย์อยู่วัดนะ
อืม
คือเห็ดตั้งแต่
เขาก็หยุด
ของเฮานี่จะ
ฮักเขาฮอด
อืม
อายุ
ฮักเลยมานั่นกำลังสิฮอดนั่น
เจ๊
อืม
เข้าบุญแล้วเขายุดบางหันนะ
คือแต่เฮาไปมันจะฮอดนะ
เขาไปเนาะ
เออ
ซื้อหัวกอกมือ
มันอืม
ยังออกทางเฮือนประกาศอยู่
เบิ่งมาเห็นดู
ทางเก่า
โอ้
อืม
ออกข้างหน้า
อันหยำที่ซ้ำเลยฮะ
เขียวมุนบ่ได้เนาะ
อืม
อืม
ไปทางวัดนะ
โอเค โอเคมามากแล้ว
เขาอยากเห็นเขาหาเที่ยวเขายังกันมาเที่ยวยุคของเที่ยวเขา
มันฟิวจากกันเนาะ
อืม รถใหญ่เขาบางแก้ว
รถใหญ่เขาเที่ยวได้
ลงขังมัน
แล้วเขาดีไปในวัดแล้วไปขึ้นในเทิงเล่นบนทางลาดลงมาในวัด
โอเคทุกคนเนาะคลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อเนาะไปแล้วสบายดี พบกันคลิปหน้าจ้า
สบายดีจ้า